UN วอนทั้งกองทัพอิสราเอลและกลุ่มฮามาสให้หยุดยิงในพื้นที่โดยรอบโรงพยาบาลนะครับ โดยนายเทดรอส เกเบรเยซุส ผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกครับ และองค์การสหประชาชาติ เรียกร้องไปยังอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสหยุดยิงในพื้นที่โรงพยาบาลอัลชิฟาทันที เนื่องจากเกรงว่าจะทำให้สถานการณ์นั้นเลวร้ายขึ้นไปอีก สถานการณ์ในปัจจุบันภายในโรงพยาบาลอัลชิฟา นับว่าวิกฤตอยู่แล้ว เนื่องจากมีผู้ป่วยมากถึง 650 คน และมีผู้ลี้ภัยอีกกว่า 1,500 คน ซึ่งขณะนี้โรงพยาบาลขาดแคลนเชื้อเพลิงอย่างหนัก หลังจากที่ก่อนหน้านี้ อิสราเอลได้นำเชื้อเพลิง 240 ลิตรมาส่งให้กับโรงพยาบาล แต่ผู้อำนวยการระบุว่าสามารถใช้งานระบบทั้งหมดได้เพียง 30 นาทีเท่านั้น ซึ่งผู้ป่วยที่เป็นเด็กทารกก็อยู่ในความเสี่ยง ขณะที่อิสราเอลยืนยันว่ามีการส่งเชื้อเพลิงเข้าไปให้กับโรงพยาบาลต่อเนื่อง แต่เป็นไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากว่าถูกกลุ่มฮามาสขัดขวาง ขณะเดียวกันกองทัพอิสราเอลจะดำเนินการเคลียร์พื้นที่โดยรอบโรงพยาบาล เพื่อเปิดเส้นทางอพยพที่ปลอดภัยให้กับผู้ป่วยและผู้ได้รับบาดเจ็บออกจากพื้นที่ ส่วนการเจรจาของทั้งสองฝ่ายล่าสุดวันนี้ เอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำสหรัฐ ยืนยันว่ามาตรการหยุดยิงวันละ 4 ชั่วโมง จะถูกใช้วันนี้เป็นวันแรกตามเวลาท้องถิ่น เพื่อให้การช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเป็นไปอย่างราบรื่นครับ